พวกเรานักสร้างบารมี ผู้มีทานศีลภาวนา เป็นหลักใจ ผู้ที่มีทานมีศีลมีภาวนาเป็นหลักใจ <coughs> ใจของผู้นั้นย่อมไม่เหี่ยวแห้ง ไม่แห้งแล้ง ใจของผู้นั้นย่อม <coughs> มีภาวะของผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน <coughs> การสร้างบารมี ไม่ว่าจะเป็นทานบารมี ศีลบารมีภาวนาบารมี หรือบารมีอื่นๆอีกมากมาย เช่นการเสียสละกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญา ฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ <coughs> ทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นการสั่งสมบุญ สุโขปุญญาสาอุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำมาซึ่งความสุข บุญเล็กบุญน้อยบุญทุกอย่างที่เราทำ มันก็จะรวมตัวเข้ามาเป็นบุญนิธิ เรียกว่าขุมทรัพย์คือบุญ เมื่อมาเข้าก็เรียกว่าขุมทรัพย์คือบุญ <coughs> ย่อมนำมาควบซึ่งความผาสุกสงบร่มเย็นความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของตนเอง มากเข้ามากเข้าจากบุญทานบุญศีลบุญภาวนา สูงขึ้นก็จะทำให้เรา สามารถเข้าใจในเรื่องของสมถะและวิปัสสนา <coughs> จนกระทั่งรู้แจ้ง ในรูปนามอารมณ์ความคิดตามเป็นจริงเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนกระทั่งสามารถเข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้า อย่างชัดเจนเป็นลำดับลำดาไปจนแจ่มแจ้งในที่สุด ในชาติใดชาติหนึ่ง <coughs> ฉะนั้นแล้ว การสั่งสมบุญย่อมนำมาซึ่งความสุข ผู้มีบุญนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดเกิดขึ้นก็ตาม ก็จะสามารถ ผ่านไปได้ไม่ช้าก็เร็ว อุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด <coughs> อุปสรรคไม่มีบารมีไม่แก่ทองจะสุกต้องผ่านไฟชีวิตจะสดใสต้องผ่านอุปสรรค ความทุกข์ที่เกินทนจะทำให้ทนทาน จนไร้เทียมทานเพราะสิ้นอุปทานหลงว่ามีเรา เรามีจึงมีทุกข์ ทุกข์มีเพราะมีเรา เรามีเพราะอุปทานสิ้นอุปทานหลงว่ามีเราคือที่สุดแห่งทุกข์ เอเสนวันโตทุกขสะ <coughs> การพ้นไปจากรูปนาม <coughs> คือที่สุดแห่งทุกข์ ในเบื้องต้นเมื่อเราสร้างบารมี บางคนอาจจะประสบกับความสุขความสบาย แต่เมื่อในบั้นกลางบางคนทำกลางก็อาจจะประสบความทุกข์ในรูปแบบต่างๆในบั้นปลายพอเข้าใจธรรมะแล้วก็จะแจ่มแจ้ง ก็จะสามารถข้ามพ้นไปได้แต่บางคนอาจจะทุกข์ก่อนแล้วมาสุขทีหลังบางคนอาจจะสุขก่อนแล้วมาทุกข์ทีหลัง แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคน <coughs> เหตุปัจจัยที่จะเข้าสู่ธรรมะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางครั้งไม่ทุกข์ก็ไม่นึกถึงพระถ้าไม่ละก็ไม่เข้าถึงธรรม เห็นความจริงตามเป็นจริงก็คือเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนี่จะเข้าใจว่าตถาคตเป็นพระพุทธรูปเป็นพระโกนหัวห่มเหลือง คนเราจะเข้าใจอย่างนั้น สร้างวิมานหลอกตนเองแท้ที่จริงแล้วเห็นความจริงตามเป็นจริงคือเห็นความจริงตามเป็นจริงเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสเปรี้ยวหวานมันเค็มกายสัมผัสเย็นร้อนแข็งใจสัมผัสธรรมารมณ์ เห็นตามเป็นจริงก็คือรับรู้อย่างที่มันมีเป็นแต่ไม่มีเราไปมีไปเป็นกับมันเมื่อรู้เห็นตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดดับเกิดดับ เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เช่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุเกิดหมดเหตุดับพอเกิดก็เกิดพอดับก็ดับ เมื่อเห็นตามเป็นจริงแล้วก็ไม่มีเรา เข้าไปยินดียินร้ายตัดสินแค่รับรู้ตามความเป็นจริงรับรู้แต่ไม่ครอบครองรู้แล้วก็แล้วไปเห็นแล้วก็แล้วไปสัมผัสแล้วก็แล้วไป ก็สักว่าแต่รู้สักว่าแต่เห็นสักว่าแต่ได้ยินแม้กระทั่งรู้แจ้งก็สักว่าแต่รู้แจ้ง นี่คือเห็นความจริงตามเป็นจริงก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนกระทั่งแจ้งในอนัตตาว่าไม่มีอะไรเป็นเราของเราตัวเราไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย เมื่อแจ้งเช่นนั้นแล้วก็จะแจ้งในพระไตรลักษณ์ก็จะเกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายวิราคะก็จะค่อยสลัดคือนิโรธาก็คือดับเย็นดับอุปทานที่หลงว่ามีเราเป็นลำดับลำดาไปตามบุญวาสนาบารมีของแต่ละบุคคล ฉะนั้นแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในทานศีลภาวนาบุญกุศลคุณงามความดี <coughs> แล้วท่านทั้งหลายก็จะประสบ ความสำเร็จในชีวิตในที่สุดเอวังก็มีด้วยประการและชนี้แหละหมดเวลาหลวงพ่อเลยเหล่าพุทธจิตธรรมญาติอ้อจุดชอจุดจิตวัน